ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ Gear Up ครับวันนี้ครับ พาคุณผู้ชมมาลองรถที่ขายลากมานานมากของทาง Mazda ครับ Mazda CX-3 ซึ่งมีการปรับรายละเอียดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ และนี่เป็นรุ่นท็อปใหม่ของเขานะครับ Sport Luxe ก็มีชุดแต่งต่างๆ เพิ่มเข้ามา มีหลังคาสีดำนะครับ มีเรื่องของ iActive Sense เนี่ยที่อัปเกรดฟังก์ชันการใช้งานเข้ามาให้แบบสู้กับรุ่นอื่นในตลาดได้ไม่ว่าจะเป็นแจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้านะครับ Lane Departure ช่วยเบรกด้านหลังนะครับ Blind Spot Rear Cross ต่างๆเนี่ยก็ทำงานได้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว มีกล้องรอบคันเหมือนกับในรุ่นรองเลย แต่ว่ารุ่นนี้จะโดดเด่นที่ iActive Sense ที่เพิ่มเข้ามา Head Up Display นะครับกลับมาใส่แล้วในรุ่นนี้แล้วก็หน้าจอมาตรวัดแบบสปอร์ตรวมถึง Paddle Shift ด้วย เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าไปเกาะเบาะลองขับตามสไตล์ Gear Up ทดสอบ ศูนย์ถึงร้อย ที่ต้องบอกว่าเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเนี่ยแรงกว่านะครับ หนึ่งจุดห้า ไฮบริดน้องใหม่อย่าง Yaris Cross ซะอีกนะ กดไลค์ Subscribe แชร์นะครับ และไปชมรอบคันกันก่อนครับ คันนี้นะครับเป็นสีที่จำหน่ายอยู่แล้วก่อนหน้านี้คือตัว Platinum Quartz ซึ่งผมชอบมากนะ Platinum Quartz เนี่ยมันมีความแบบเหลือบเหลืองเหลือบขาวเหลือบเงินนะครับ โดนแสงแต่ละเวลาโดนแสงแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็มีการเหลือบที่แตกต่างกันไป ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อาจจะมีเสียงหึ่งๆรบกวน เพราะอยากให้เห็นในส่วนของไฟหน้าของเขาที่ผมชอบมาก Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้า Projector แอล อี ดี ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เป็นหลอดไส้อยู่เลยนะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี จุดนี้เฉพาะในรุ่นท็อปเท่านั้น ตรงนี้เป็นไฟสูงนะครับ เป็นฮาโลเจนนะ ตรงนี้ไฟต่ำเป็น Projector แอล อี ดี เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าครับ มีสี่ตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากเลย ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายนู้น แล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีดำเงาในโทนสปอร์ตเลย signature line ของเขาบริเวณกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบรมดำเข้มๆนะครับ เงาเงาดำดำแบบนี้ โดดเด่นสวยงามเน้นความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะ อารมณ์เหมือนแบบคนที่อยากได้รถเป็นรถผู้บริหารใช้งานคนเดียวใช้งานกับภรรยาแบบนี้นะครับ ก็จะได้รถที่มันดูลุคแบบภูมิฐานหน่อย ไม่ใช่เป็น เอส ยู วี เล็กที่ดูเป็นรถบ้านดูเป็นรถครอบครัวอะไรแบบนั้น ชายกันชนนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้ เน้นที่สีดำเงา เน้นที่โครเมียมในบางจุดนะครับ โครเมียมรมดำให้ลุคที่มันดูสปงสปอร์ตโดดเด่นมากยิ่งขึ้น สีนี้ผมชอบนะ สวยมากจริงๆ การตกแต่งนะครับ เรื่องชิ้นการตกแต่งซุ้มล้อด้านข้างที่เป็นสีดำที่เพิ่มเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ก็จะมีในรุ่นรองท็อปนะครับ ตัว เก้าแสน บาท ก็คือ Comfort แล้วก็รุ่นนี้ที่เป็นตัว Sport Luxe จะมีชุดแต่งแก้มข้างสีดำแบบนี้เพิ่มความโดดเด่น ล้อวงล้อเนี่ยคุณจะได้ยางโตโย Proxy อาร์ เอส สอง เอ นะครับ ไซส์ล้อแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ดิสเบรกด้านหน้า ช่วงล่างด้านหน้าก็ MacPherson Strut ด้านหลังก็เป็น torsion beam อยู่แล้ว ชิ้นการตกแต่งซุ้มล้อเนี่ยสีดำยาวไปจนถึงด้านท้ายเลยนะครับ นี่แล้วก็อย่างที่บอกดำสปอร์ตตัดโครเมียมหน่อยๆ มีทั้งความสปอร์ต มีทั้งความหรูหรา ตัวท็อปจะมีเฉพาะหลังคาดำ แล้วก็มีให้เลือกสีสีนะครับ ก็คือ Platinum Quartz เทา Polymetal Grey เทาใหม่ของเขานะครับ แล้วก็สีแดงที่เป็นสีเอกลักษณ์ของทาง Mazda ก็คือ Soul Red Crystal นั่นเอง นี่ทำสีนะ เขาบอกว่าไม่ใช่สติกเกอร์นะ เป็นทำสี จุดนี้อาจจะเหมือนเป็นสติกเกอร์เลยนะครับ แต่ตรงนี้เสา A เนี่ย โคนเสา A เนี่ย หลังคาทำสีทั้งหมด มีซันรูฟด้านหน้านะครับ เสาอากาศ shark fin antenna ทำสีทั้งหมดนะ บานประตงประตู เสา A เสา B เสา C ทำสีทั้งหมดนะครับ มีในส่วนของกล้องรอบคันติดตั้งมา ซึ่งกล้องรอบคันเนี่ยก็ไม่ได้ชัดมากหรอก ด้านหลังได้ดิสเบรกนะครับ ไม่ได้ให้ดรัมเบรกนะ ได้ดิสเบรก การบุใต้ซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นฉนวนบุแบบนี้นะครับ ฝาท้ายไม่มีเปิดไฟฟ้านะ ไฟท้าย แอล อี ดี เอกลักษณ์ของ Mazda เขาเลย สวยนะครับ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ไฟถอยอยู่ในโคมเดียวแบบนี้ทั้งหมด อารมณ์เหมือนรมดำสปอร์ตสปอร์ต และเป็นสีแดงโผล่ออกมานะครับ เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง สี่ ตำแหน่ง ท่อไอเสียออกคู่แบบนี้ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ ต้องบอกว่า โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยสี่ นิวตันเมตรเนี่ย ตัวเลขดีกว่า หรือว่าใกล้เคียงกับพวกรถไฮบริดในคลาสใกล้ๆกันหลายๆรุ่นเลย ถ้าเป็นตัวล่างนะครับ Base กับ Base Plus เนี่ยจะได้แค่กล้องหลัง แต่ถ้าเป็น Comfort กับตัว Sport Luxe เนี่ยจะได้กล้องรอบคัน นี่ ม่านบังนะครับ สัมภาระด้านหลัง ยกขึ้นมาแขวนได้ ที่เก็บสัมภาระด้านใต้นะครับ รุ่นท็อปคุณจะได้นี่เพิ่มเข้ามาลำโพง Bose เจ็ดตำแหน่ง ซึ่งเครื่องเสียงเนี่ยต้องบอกว่าดีสุดในคลาสจริงๆ ดีมากๆ ถามว่าเคน เฮ้ย Bose เจ็ดตำแหน่งกับ Pioneer ของ Yaris Cross ใหม่ใครดีกว่ากัน หรือว่า Yaris Ativ ก็ตามอะลำโพงติดรถรุ่นอื่นๆ ในคลาสใกล้เคียงกันอะยังดีกว่า ส่วน Bose เจ็ดตำแหน่งของ Mazda เนี่ยคือโคตรเทพนะครับ ประตูด้านหลังครับ เป็นพลาสติกขึ้นรูป แต่ว่าจะมีการกัดลายที่เหมือนกับวัสดุเป็นหนังอะแต่จริงๆเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับเนี่ยพลาสติกขึ้นรูปหมดเลย บริเวณนี้เป็นสีเงินสีเทา ซึ่งเป็นการตกแต่งเฉพาะของรุ่น Top Sport Luxe นะครับ พลาสติกขึ้นรูปหมดเลย ตรงนี้มีบุนิ่มนิดหน่อย ซึ่งถ้ามองเรื่องวัสดุแล้วเนี่ยกับรถ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เนี่ย บางคนอาจจะเทียบกับ Yaris Cross ที่มาใหม่ ให้การบุวัสดุต่างๆมาดีในราคาที่ตัวท็อปของเขาอะแปดเก้าเก้า ก็คือ เก้าแสน เรียกว่าเทียบเท่ากับรุ่น Comfort เลยเนี่ย ก็อาจจะเห็นว่าเออ มันดูแพง แต่ว่าต้องยอมรับว่าวัสดุหลายๆจุดของ Mazda CX-3 เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่านะครับ อย่างตัวเบาะเนี่ยคุณผู้ชมดู เท้าแขนลอยตัวนะครับ มีที่วางแก้ว สองตำแหน่ง แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยในรุ่นนี้คุณจะเห็นว่ามีเรื่องของลวดลาย เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาและเป็นหนังที่เป็นหนังเหมือน Alcantara นะครับ นี่ ด้านหลังก็มีนะ ไม่ใช่มีแค่ด้านหน้านะครับ ช่องเก็บเอกสาร สอง ตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะไม่มีแอร์หลังกับช่องชาร์จไฟด้านหลังเลย จุดนี้ต้องเป็นข้อเสียที่คงยังแก้ไม่ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของพื้นที่นั่งด้านหลัง คุณผู้ชมจะเห็นว่า เทียบกับรุ่นอื่นๆในคลาสใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยที่เป็น เอส ยู วี ไซส์เล็กหรือ crossover อะคันนี้เหมือน Mazda สอง เลยคือด้านหลังแคบมาก แต่ถามว่าผมนั่งมานะครับ โดยที่มีพี่แมน Luxman Thailand เนี่ยขายาวๆ พี่แมนบางกอกออโต้ซาลอนเนี่ยนั่งด้านหน้าขับ แล้วผมนั่งหลังพี่แมนเนี่ยนั่งได้ไหม มาถึงเขาใหญ่ก็ต้องเรียนกันตามตรงว่าเฮ้ยมันนั่งพอได้ ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดทรมานมากนัก แค่ว่ามันไม่สบายเท่ารุ่นอื่นที่เขากว้างกว่าเท่านั้นเอง แคบกว่ารุ่นอื่นแบบชัดเจนนะครับ บานหน้าก็ตกแต่งเหมือนกันนะ พลาสติกขึ้นรูปนะครับ บุนิ่มตรงนี้บริเวณนี้ก็เป็นสีน้ำเงินเทา กระจกออโต้แค่ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ กัดลายพลาสติกแข็งเนี่ยเป็นเหมือนลวดลายคาร์บอน สีซาตินโครม สวยงาม เบาะนะครับ ในรุ่นนี้ Sport Luxe มีเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Seat ได้ สอง ตำแหน่ง ซึ่งอันนี้ถือว่าน่าจะเจ๋งสุดในคลาสนะ คนอื่นอาจจะมีเบาะปรับไฟฟ้า แต่ว่าไม่สามารถ Memory Seat ได้ อันนี้ให้มาเหมือน Mazda สอง เลย แล้วเบาะตอนหน้าครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหุ้มหนังนะครับ แล้วก็มีวัสดุที่เหมือนกับหนังกลับ คล้ายๆ Alcantara นะครับ แต่เรียกว่าเป็นหนังกลับดีกว่า เป็นวัสดุเฉพาะของทาง Mazda นะครับ ลวดลายที่เสริมความสปอร์ต ดูพุ่งทะยาน แป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นยางอยู่นะฮะ ปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ idling stop นะครับ lane keep traction control parking sensor แล้วก็กล้องรอบคัน ผมชอบที่สามารถกดดูกล้องรอบคันได้แบบมี physical button แบบนี้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยยังปรับด้วยปรับมืออยู่ แล้วก็ลักษณะพวงมาลัยผมค่อนข้างชอบของ Mazda อยู่แล้ว คือทำมาได้ดีนะครับ มันดีจน เออ ถ้าเทียบกับรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมอาจจะชอบพวงมาลัยของอย่าง Honda City นะ แต่ของ Mazda สอง เนี่ยหรือว่า ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้ผมค่อนข้างชอบ grip ค่อนข้างชอบวงรอบนะครับ แล้วก็ feeling สัมผัสของพวงมาลัยที่ทำออกมาได้ดี การตกแต่งต่างๆ ก็ดูดีเนี่ย ดูสิ สีงงสีเงินให้ความหรูหรา แล้วก็ยังดูสปอร์ตนะครับ รุ่นท็อปคุณจะได้ Paddle Shift มาด้วย นอกเหนือจากการตบเกียร์ manual ได้ในทุกรุ่นย่อยนะครับ เรือนไมล์แบบนี้จะมีเฉพาะในรุ่นท็อปนะครับ การตกแต่งขอบเงิน แล้วก็วัดรอบที่เป็นอนาล็อกเนี่ยจะเป็นเฉพาะรุ่นท็อป ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆรองลงไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ Base Base Plus Comfort เนี่ยจะเป็นวัดรอบที่เป็นดิจิตอลก็จะไม่ดูสปอร์ตเร้าใจเท่ๆแบบนี้นะ แต่ว่าราคาก็ถูกไปเยอะนะครับ หน้าจอ Head Up Display นะครับ หรือว่า Active Display แบบสี นี่ผมชอบโคตรชอบเลยตั้งแต่เห็นใน Mazda สอง เมื่อก่อนแล้วอะมันยิงขึ้นบนจอนี้นะครับ ก็ไม่ต้องละสายตาจากถนนการทำงานของพวก iActive Sense ต่างๆ ก็จะเห็นได้บนหน้าจอนี้ด้วย หน้าจอกลางขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ Apple CarPlay Wireless Android Auto มี Wireless Charger แล้วก็บางคนสงสัยว่าทัชได้หรือเปล่า ทัชได้เวลาจอด หรือขับที่ความเร็วต่ำมากๆนะครับ ถ้าความเร็วสูงๆ คุณต้องใช้ Command Center บริเวณนี้ในการควบคุมเท่านั้น เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold โหมดสปอร์ตนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยตบ manual ได้ จุดเด่นอย่างหนึ่งของ Mazda นอกจากเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินแล้วเนี่ย Skyactiv นะครับ G Vectoring Control แล้วเนี่ย มันยังใช้เกียร์ที่เป็น Torque Converter หก Speed อยู่ Wireless Charge นะครับ ช่องใส่เมมนะครับ ยู เอส บี เอ สองตำแหน่ง สิบสอง โวลต์ Air Auto การตกแต่งนะครับในรุ่นนี้ตัวท็อปเนี่ยจะแตกต่างไปจากรุ่นอื่นเลยคือ วัสดุที่เป็นสีเทาอมน้ำเงินแบบนี้ trim นะครับที่เป็น copper แล้วก็ท่อแอร์เช่นเดียวกัน สีดำเงาตัดกับสี copper แบบนี้ก็จะดูสวยงามดีนะครับ Command Center ของ Mazda เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะ ใช้งานง่ายแต่พอเป็น Apple CarPlay แล้วบางทีเนี่ย touch ได้มันสะดวกกว่า นี่ที่วางของต่างๆครับด้านหลังจุดนี้ปึ๊บออกมาวางแก้วได้นะปึ๊บอ่าวางแก้วได้มีที่เท้าแขนตรงกลางนะ ยังดี Mazda สอง ไม่มีให้เลยนะที่เท้าแขนเนี่ย นี่หลังคาซันรูฟนะครับ อันนี้เปิดมือกระจกสามารถเลื่อนได้นะ ถ้าเป็น Yaris Cross จะเป็นบาน fix ที่ใส่แว่นนะฮะม่านบังแดดพร้อมไฟส่องสว่างไหม ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับ มีแค่กระจกมาให้ กระจกหลังก็เป็นแบบนี้นะ ไม่ได้ให้กระจกแบบตัดแสงอะไรมา ถ้าผมมีเสียงเหินๆต้องขออภัยคุณผู้ชมนะ คอยังแบบว่าไม่หายอักเสบดีนะครับ เครื่องยนต์โดดเด่นที่สุดเลยคือ Skyactiv G นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยสี่ นิวตันเมตรเนี่ย อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยถือว่าไวกว่ารถไฮบริดน้องใหม่อย่าง Yaris Cross ซะอีกเนาะ บางคนจะเปรียบเทียบกับ Yaris Cross เพราะว่าแหม เก้าแสนเจ็ดหมื่น เนาะ ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตัด Yaris Cross ออกไปนะ ราคาของ ซี เอ็กซ์ สาม จริงๆก็ยังดูน่าคบอยู่นะ แม้ว่ามันจะเก่าไปแล้วแต่ว่ามันยังสวยอะ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ว่ามันยังสวย เหมือนรถอย่าง Swift อะมันยังสวยนะครับ แต่ในข้อดีที่มันยังสวยอยู่เนี่ยคือคนไทยเนี่ย ผมด้วยเนี่ยก็ชอบอะไรที่มันสดใหม่มากกว่ารถเดิมๆ อย่างป๋าแมนลักซ์แมนเนี่ยใช้คันนี้ ซี เอ็กซ์ สาม มา เก้า ปีแล้ว ยังไม่ตกรุ่นเลย เพราะว่ามันปรับนู่นปรับนี่ minor change มานะครับ ไม่ได้มีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปแบบชัดเจน อย่างว่าทำรถซะ perfect เลย แล้วจะทำให้ดีกว่านี้ มันก็เป็นเรื่องยากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมตัวเลข ศูนย์ถึงร้อย quarter mile ของ Mazda CX-3 คันนี้กัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปลองขับกันดูครับ เกาะเบาะกันว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะบอก feel เปรียบเทียบกับ Yaris Cross ด้วยแล้วกัน เพราะว่าเรื่องของ Driving Dynamic เนี่ยต้องบอกว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ Mazda CX-3 นะครับ ศูนย์ถึงร้อย quarter mile สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred.
ในโหมดสปอร์ต สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred.
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาเกาะเบาะกันนะครับนั่งอยู่ด้านหลังของ Ken นะจะพามาลองขับ CX-3 กันในเรื่องของ driving performance เนี่ยจริงๆไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับจุดที่เปลี่ยนคือเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ของเขานะครับที่มีฟังก์ชันต่างๆเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ สำคัญเลยคือดูความโดดเด่นในเรื่องของ จี วี ซี Plus นะครับเรื่องการเก็บเสียงเองเนี่ย Mazda CX-3 เนี่ยถามว่าโดดเด่นไหมเทียบกับ Yaris Cross นะครับที่เราเพิ่งขับกันมาเนี่ย Yaris Cross ผมว่าเขาจะเก็บเสียงด้านหน้าเก็บเสียงลมอย่างเงี้ยได้โอเคนะครับโดยเฉพาะบานหน้าเนี่ยเก็บเสียงดีมากแต่พอเป็น CX-3 เนี่ยผมว่าเก็บเสียงเครื่องยนต์เนี่ยได้ในระดับที่ดีนะเนี่ยเหยียบหมดคันเร่งครับ เนี่ย ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับมันก็จะมีเสียงที่รู้สึกว่าเออดูสปอร์ตนะครับแต่ถามว่าดังไหมก็ดังแหละนะครับเก็บเสียงผิวถนนได้ดีกว่า Yaris Cross นะแต่เสียงลมนะครับสักความเร็วเดินทางสักร้อยกว่าเงี้ยก็จะเริ่มมีเสียงรบกวนแล้วอันนี้ก็เป็นจุดที่ต้องพิจารณากันด้วยนะครับ เครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า สองร้อยสี่ นิวตันเมตร เกียร์เป็นเกียร์ ออโต้นะครับ torque converter หก speed เนี่ยตบ manual ตรงนี้ก็ได้ คันนี้รุ่นท็อปมี paddle shift ให้ตบด้วย เหยียบไปครับตรงนี้ที่ความเร็ว หกสิบ เข้าโค้งตรงนี้ไป เหยียบเต็มเลย ตึงมา ตึงมา การโยนตัวของรถ การโยนตัวของผู้โดยสารผู้ขับขี่เนี่ยน้อยมากนะครับ ด้วยความโดดเด่นของตัวระบบที่เขาเรียกว่า จี วี ซี หรือว่า G Vectoring Control ที่ช่วยจัดการการกระจายแรงไปอย่างล้อเนี่ยให้เหมาะสมนะครับทำให้รถเนี่ยมีการโยนตัวที่น้อยครับแซงซ้ายตรงนี้ครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะ อาจจะจังหวะตีนต้นเหยียบลงไปเนี่ย ไม่ได้เร่งแบบ ปึ๊ดออกไปเหมือนพวกรถมอเตอร์นะครับ หรือว่าอย่าง Yaris Cross เนี่ยก็จะรู้สึกว่าจังหวะออกตัวแว็บแรกเนี่ย จะพุ่งกว่าด้วยตัวมอเตอร์นะครับ แต่ใช้งานจริงๆเนี่ย พอทะยานออกไปแล้วเนี่ยมีเรี่ยวแรงเหมือนกัน ช่วงล่างเองนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นรอยปะถนนพวกนี้ ไม่มีการตึงตังเข้ามาเลยนะ ไปนุ่มๆ นิ่มๆ สบายๆ เลยสำหรับ CX-3 คันนี้นะครับ ถือว่าช่วงล่างเนี่ยก็ยังสร้างความประทับใจให้เราได้ อย่างดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ driving dynamic ความมั่นใจนะครับ หรือในเรื่องของ ความ comfort นั่งสบายเนี่ยเขาถึงบอกว่า Mazda CX-3 เนี่ยบางทีผู้บริหารในกลุ่มแบบคนที่เพิ่งเป็น manager นะครับหรืออัพตำแหน่งขึ้นมาเป็นระดับหัวหน้าเนี่ยเขาจะขยับมาคันนี้กัน เพราะว่ามันดูภูมิฐานนะครับ ดู เป็นผู้บริหารที่วัยรุ่นสปอร์ตนะครับมีความหรูหรานิดหน่อย แล้วก็เนี่ยการเก็บเสียงต่างๆทำได้โอเค ดูเป็นผู้บริหารที่ยัง businessman อะนะด้วยลุคของเขานะครับด้วยภาพลักษณ์ของรถ แล้วก็เป็นครอบครัวที่ไม่ใช่ครอบครัวที่แบบมีลูกโตอะด้านหลังก็พอนั่งได้นะ ถ้าผมนั่งหลังมาเหมือนกันนะ ตั้งแต่กรุงเทพถึงเขาใหญ่เนี่ยก็ถือว่า พอนั่งได้โอเคนะครับซ้ายตรงนี้ครับ เนี่ยการโยนตัวของตัวรถน้อยมาก แม้ว่า Ken จะพยายามเหวี่ยงรถเข้ามาอยู่พอสมควรเลยนะครับ การเก็บเสียงที่ความเร็ว เก้าสิบ ร้อยหนึ่งเป็นไง เหยียบเครื่องขึ้นมานะครับ ขึ้นเขาหน่อย เสียงเครื่องมันเป็น feel แบบผมเข้าใจนะ มันไม่ใช่เป็น feel แบบน่ารำคาญอะมันเป็น feel ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยรถมันกำลังเร่งรถมันมีแบบความสปอร์ตอยู่อะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนต่างๆเนี่ย นุ่มนวลนะครับ แม่นยำช่วงล่างพวงมาลัยเนี่ยมีความนุ่มนวลนะครับ แต่ก็มีความกระชับ Driving Dynamic เนี่ย ค่อนข้างลงตัวสำหรับผมนะ ระหว่างการโดยสารสบายและการขับขี่ที่สนุกสนานนะครับ รถติดแบบนี้ครับ จะลองฟังก์ชันหนึ่งแล้วกัน ก็คือเรื่องของตัว Adaptive Cruise Control ที่เพิ่มเข้ามานะครับ เปิด Adaptive Cruise Control ครับที่พวงมาลัยกด On กด Set เข้าไป เพิ่มความเร็วครับไปที่ เก้าสิบ นะครับ ระยะเป็นระยะใกล้สุด ทุกอย่างแสดงบนหน้าจอ Head Up Display ตรงนี้นะครับ Advanced Display ของเขาตรงนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาเฉพาะในรุ่นท็อป ตัว Comfort ก็ยังคงไม่มีนะครับ ไม่มีตัวควบคุมรถที่อยู่ในเลนกลางเลนนะ เราลองเลี้ยวตามคันนี้เข้าไป เบรกนะมีการเบรกชะลอ ซึ่งถือว่า เฮ้ย เบรกชะลอได้เนียนนะ ถ้าเทียบกับ Yaris Cross ที่เราเพิ่งขับมาและเพิ่งลงรีวิวไปก่อนหน้านะครับ ผมว่า CX-3 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ล้วนด้วยนะ แต่การชะลอตามคันหน้าเนี่ยเนียนกว่านะ เนียนกว่าชัดเจนเลย เบรกเนี่ยเบรกเบรกเออ มีความเป็นธรรมชาติกว่า แม้จะเป็นทางลงเนินที่คันข้างหน้าเขาเนี่ยเบรกแรงด้วยนะ หมุนพวงมาลัยตามดีๆเนี่ยก็ถือว่ายังไล่ตามเกาะได้เป๊ะอยู่นะครับ มีทั้งเรดาร์ด้านหน้าเนาะ มีทั้งตัวกล้องด้านบนนี้ที่ช่วยจับอยู่ กระจกหลังเนี่ยก็ไม่ตัดแสงอัตโนมัติเหมือนกับ ใน Yaris Cross นั่นแหละ เนี่ยลองดูรอยต่อถนนพวกนี้ครับ ถนนพังๆปะๆพวกนี้เป็นไง มันอาจจะมีเสียงกรุกๆนิดหน่อยนะครับ แต่มันไปได้นุ่มนวลไม่ได้แบบรู้สึกว่ามันยันตึงตังตึงตังเข้ามาเมื่อเทียบกับ Yaris Cross แต่ราคาคันนี้ก็แพงกว่า Yaris Cross เยอะนะ ท็อปรุ่นนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่น Yaris Cross Top เนี่ย ถ้าไม่รวมสีไม่รวมอะไรก็ แปดเก้าเก้า ไม่ข้าม เก้าแสน ทำราคามาดีมาก แล้วก็ออปชันหลาย ๆ อย่าง ก็ต้องบอกยอมรับว่าดีมากจริง ๆ นะครับ เบรกตรงนี้ครับ ยกเลิก Adaptive Cruise Control ไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีแจ้งเตือนผู้ขับขี่เหนื่อยล้านะครับ มีตัว Lane Departure นะครับ เปิดปิดได้นะ เบี่ยงออกไปเขาก็จะดังขึ้นมา นี่นะ แต่ดังแค่นี้นะครับ ไม่มีการควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลนกลางเลน lane centering lane tracing ต่างๆ เนี่ย ไม่มีในรถรุ่นนี้นะครับ แค่แจ้งเตือนเมื่อเบี่ยงออกไป แบบนี้เท่านั้น เลี้ยวโค้งตรงนี้ครับ กดคันเร่งเข้าไปเลย ดูดิ โอ้โห ยอมเขาจริงๆ G Vectoring Control นะครับ สองเลนสวนแบบนี้ครับ ขออนุญาตแซงขวาตรงนี้ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ต้องบอกว่าเป็น รถไซส์นี้ที่เป็นสันดาปที่ยัง ทำได้ดีนะในเรื่องของอัตราเร่งนะครับแต่อัตราสิ้นเปลืองเองเนี่ยใช้งานทั่วไปเนี่ยอาจจะอยู่สักสิบนิดๆนะครับสิบกว่าๆไม่ใช่ประหยัดเลยตอนเช้า Ken ขับมาเนี่ยก็อยู่ประมาณเก้าใช้ความเร็วประมาณหนึ่งในการเดินทางต่างจังหวัดนะครับก็ตามความเหมาะสมนะเพราะเครื่องยนต์เขาใหญ่ นี่ผมปิดไอ้นี่ก่อนปุ๊บตัว lane keep นะครับเพราะว่าอาจจะรบกวนคุณผู้ชมได้ เนี่ยมันขับเรื่อยๆสบายๆขับสนุกนะครับโดยเฉพาะทางเล็กทางเขาแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเป็นคนชอบขับรถทางเขาทางเล็กเดินทางท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ คันนี้เนี่ย เหมาะมากนะครับออปชันที่เพิ่มเข้ามาก็มีทั้งชุดแต่งภายนอกชุดแต่งภายในรุ่นนี้รุ่นท็อปก็จะได้ trim การตกแต่งเฉพาะเรือนไมล์ที่เป็นเรือนไมล์เข็มด้วยก็จะให้ feeling สปอร์ตเหมือนยังเสียงเครื่องยนต์อย่างเงี้ย มันให้ feel สปอร์ตอ่ะมันไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเสียงมันดังเข้ามารบกวนจนน่ารำคาญนะครับเบรกตรงนี้ครับโค้งซ้าย ดูดิดูดิ การโยนตัวน้อยมากนะครับการโยนตัวน้อยมากถือว่าแบบ รถมี balance ที่ดีมากอันนี้ต้องกราบเรื่องของ จี วี ซี ในรถคันนี้จริงๆที่เขา ออกแบบมาให้รถขับสนุกนะครับมี Driving Dynamic ที่ดีช่วงล่างพวงมาลัยเองก็ไม่ได้ถึงกับสปอร์ตแม่นยำอะไรแต่ว่าความเนียนความลื่นไหลของพวงมาลัยเนี่ย ดีกว่า Yaris Cross แบบเยอะมากๆอันนี้ก็ต้องยอม Mazda เหมือนกันเขาถึงยังยืนหนึ่งนะครับ เป็นรถที่มีสมรรถนะมี Driving Dynamic นะครับตามหลักของเขาอ่ะจินบะอิไต Sky Active มี จี วี ซี นะครับช่วยให้รถเนี่ยขับขี่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ยึดตัวผู้ขับขี่เป็นสำคัญครับขวาตรงนี้ครับ ขออนุญาตแซงเส้นทึบนะครับเพราะเขาช้ามากจริง เนี่ยดูดิ ผมไม่มีถอนคันเร่งเลยนะเสียงลมเป็นยังไงครับร้อยสิบ ร้อยสาม ร้อยยี่ร้อยสาม เสียงลมพอรับได้นะร้อยยี่ร้อยสามนะครับ มีนิดหน่อยผมรู้สึกว่าบานข้างหน้าเนี่ยบางทีถ้าโล่งๆลมแรงๆเนี่ยอาจจะมีลมเข้ามาบ้างนะครับ Yaris Cross เนี่ยเก็บตรงนี้ได้ดีกว่า แต่ถ้าในแง่การเก็บเสียงอย่างเงี้ย cx สาม ยังไม่ใช่รถที่มีการเก็บเสียงที่ด้อยที่สุดนะครับถ้าเทียบกับรถรุ่นอื่นๆในตลาดเนี่ยยังมีหลายรุ่นนะครับที่มีการเก็บเสียงที่ด้อยกว่ารถรุ่นนี้อันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนไปทางดีนะสำหรับรถในคลาสนี้นะ เนี่ยดูดิการเลี้ยวการ cornering ต่างๆเป็นธรรมชาติมากขับสนุกมากๆเลยครับแน่นอนแหละเป็นเรื่องที่ Mazda เขา ไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยโค้งตรงนี้อีกทีนึง เนี่ยอย่างที่ผมบอกเสียงข้างๆเนี่ยเก็บไม่ค่อยดีนะครับมอไซค์ผ่านก็ได้ยินหมด อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะครับใน CX-3 คือเรื่องของวงเลี้ยวการยูเทิร์นต่างๆ การหมุนพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยดีมาก น้ำหนักพวงมาลัยดีกว่า Yaris Cross เยอะมากๆ ที่ผมต้องพูดถึง Yaris Cross เยอะเพราะเชื่อว่าด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันกับตัว Comfort อย่างเงี้ยนะครับ เพราะตัว Comfort เองเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยคุณก็จะขาดแค่หน้าจอเรือนไมล์ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่มี Head Up Display แต่ยังมีกล้องรอบคัน แล้วก็ขาด Adaptive Cruise Control เบรกด้านหลังนะครับ ความเหนื่อยล้า Lane Departure เท่านั้นเอง ซึ่งบางทีไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็หลังคาที่ไม่ใช่หลังคาดำ แต่ว่าเรื่องอรรถประโยชน์ใช้สอยก็ต้องยอมรับนะว่าแพ้ Yaris Cross ไปเยอะเลย เรื่องของพื้นที่ในห้องโดยสารอะไรแบบนี้นะครับ แต่ลำโพง Bose นะครับเจ็ดตำแหน่งในคันนี้โคตรดี ดีกว่า Pioneer ของ Yaris Cross เนี่ยเยอะมากๆเลย อันนี้คุณผู้ชมต้องมาคิดแล้วว่ารูปแบบการใช้งานของคุณผู้ชมเป็นแบบไหน ซึ่งสำหรับผมผมเชื่อว่า Yaris Cross เนี่ยเป็นรถที่ดีไซน์ การใช้งานของตัวรถเนี่ยมาได้เหมาะสำหรับคนกลุ่มใหญ่มากกว่า หรือว่าคนที่มีครอบครัวมองหารถ crossover คันแรกมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับขี่ที่ทำได้ดีนะครับแบบดูโอเคอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ผมว่าทำออกมาได้โอเค พวงมาลัยอาจจะ feel แปลกๆ หลอกๆหน่อย มีหนืดๆประหลาดๆนะครับ ช่วงล่างเองก็มาในโทนกลางๆนะ เจอกรวดเนี่ยก็มีตึงตังตึงตัง เจอเนินเนี่ยอาจจะนุ่มนะครับ บางจังหวะอาจจะมีปลายโยนโยนหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับโยนจนหลุดจนออกอะไร ก็ยังให้การควบคุมมั่นใจได้ในระดับที่ดีนะครับ ไม่ใช่รถที่มีช่วงล่างพวงมาลัยที่น่ากลัวสำหรับ Yaris Cross ความประหยัดเนี่ยคือความโดดเด่นของเขานะครับ แล้วก็ออปชันที่ให้มาเยอะมากๆสำหรับรถในราคาช่วงไม่เกิน เก้าแสน ที่เป็นรถ บี เอส ยู วี นะครับ ส่วน Mazda CX-3 คันนี้แน่นอนสำหรับคนที่อยากได้ลุคอยากได้ Image ที่หรูหราภูมิฐานสปอร์ตนะครับ ก็ต้องเป็น CX-3 เพราะว่านอกจากดีไซน์ของเขาที่โดดเด่นมากๆแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของวัสดุนะครับ งานดีไซน์ภายในเบาะหนังที่เหมือน Alcantara ที่เป็นหนังกลับอะไรแบบนี้ ต้องยอมรับว่าดูโดดเด่นดูสปอร์ตกว่าเป็นรถที่เสริมลุคให้คุณเป็นคนที่ดูแตกต่างไปจากคนอื่นนะครับ อันนี้คือจุดเด่นอย่างหนึ่งของ Mazda แล้วก็ Mazda CX-3 ที่ทำให้หลายคนเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Mazda สอง ขึ้นมาเองก็ตามเนี่ยนะครับ มันเป็นรถที่เสริมลุคให้ผู้ใช้เนี่ยดู smart นะ ต้องยอมรับแบบนี้เหมือนเป็นรถครอบครัวฟังก์ชันเยอะ ออปชันเยอะ คุ้มค่าจัดนะครับใน Yaris Cross ส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนในกลุ่มที่ Smart Sport นะครับ Business Casual Look หน่อย ด้านหลังเนี่ยนั่งพอได้นะครับสำหรับการเดินทางผู้ใหญ่ แต่ว่าให้เด็กๆนั่งดีกว่า หรือว่านั่งระยะไม่ไกลกับเพื่อนสองคนเนี่ยโอเค ถ้านั่งหลังสามเนี่ยผมว่าไม่ work แล้วนะ นั่งไปเขาใหญ่หัวหินอะไรแบบเนี้ยผมนะครับยังพอนั่งหลังไปถึงระยะประมาณนั้นได้โดยที่ไม่รู้สึกทรมานมากนัก เพราะอย่างหนึ่งคือที่เท้าแขนตรงกลางของเขาเนี่ยมันเป็นแบบลอยตัวด้วยนะครับ มันทำให้พอที่จะเปลี่ยนอิริยาบถเท้าเท้าอะไรนั่งได้สบายนะแซงขวาตรงนี้ครับเหยียบไปเลย ขนาดไม่ใช่ไฮบริดนะ แต่ สองจุดศูนย์ ลิตรเขาก็ไม่เบาหรอกเบรกตรงนี้ครับ โอ้โห มั่นใจมาก โยนเข้ามาตรงนี้เลย ขับสนุกมาก โอ้โหขนาดโค้งมีในโค้งอีกทีนึง ช่วงล่างให้ความมั่นใจสูงมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็น รุ่นอื่นๆ ใน segment ใกล้เคียงกันเนี่ย อาจจะทำได้ไม่ดีเท่านี้ ถ้าเป็น Nissan Kicks เนี่ย ช่วงล่างเขาอาจจะมีความคมกว่านะครับ แต่ในเรื่องของความเนียนเสถียรภาพของตัวรถเนี่ย ยังไง Mazda เนี่ยเขามี จี วี ซี เขาคือโดดเด่นในเรื่องนี้อยู่แล้วนะ อันนี้ต้องยอมเขาจริงๆเนี่ยโยนเข้าตรงนี้ โอ้โหเนียนมาก เนียนมาก เรื่องการขับขี่ ภาพรวมต้องยอมเขาจริงๆนะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่ารถแบบไหนที่เหมาะกับคุณตอนนี้รถในกลุ่ม เอส ยู วี crossover ไซส์เล็กเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากนะครับ Yaris Cross เองก็เป็นตัวหนึ่งที่มาทำให้ตลาดวุ่นวายเลยแหละ ด้วยออปชันที่เขาได้ ด้วยสิ่งที่เขาทำได้ ด้วยราคาค่าตัว ที่เขาขายแบบ ใครก็ต้องมอง ใครก็ต้องสนใจ เพราะเขาไม่มีการกักออปชันกันเลย นะโอ้โหเก็บเสียงถนนดี เก็บเสียงพวก รอย bump อะไรเงี้ย ดีมากดีมาก อันนี้ต้องยอม Mazda CX-3 นะครับ ถ้าเทียบกับ อีกหลาย ๆ รุ่นในตลาดนะ ถือว่าเก็บเสียงผิวถนนได้ดีนะ ความมั่นใจกดขึ้นคงขึ้นเขาเนี่ยสองลิตรนะครับ สบายเลยขับสนุกมาก ก็ยังไม่ผิดหวังนะครับในเรื่องการขับขี่ต่อให้มีรุ่นใหม่ ๆ เปิดตัวมาอย่างต่อเนื่องและ CX-3 เนี่ยยังคงเป็นแค่การปรับ minor change เล็ก ๆ น้อย ๆ มายาวนานหลายปีแล้วก็ตามเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับว่า ขับสนุกมั่นใจนะครับ รู้สึกว่าขับแล้วไปได้อีก เร็วได้อีก cornering ได้อีก นะฮะขับสนุกจริง ๆ แล้วก็จะบอกอย่างหนึ่งว่าหลายคนที่บอกว่า เอ้ย ตัว Lux เนี่ย ตัวท็อปเขาเนี่ย เก้าแสนเจ็ดหมื่น มันแพงขึ้นมาจากตัว รองท็อปที่เป็นตัวท็อปเดิมอย่าง Comfort เนี่ยเจ็ดหมื่นเลยนะ มีคนซื้อมากน้อยแค่ไหน กลายเป็นว่าเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้เขาปรับราคาลงไปใช่ไหม แล้วเขาก็ตัด แบบตัวท็อปแบบ Sport Luxe ออก แล้วมี Comfort แทน กลายเป็นคนถามหารถอย่างตัว Sport Luxe นะครับ ที่จะมีออปชันเยอะครบเต็มดูสปอร์ตเนี่ยทำให้สัดส่วนยอดขายจริงๆแล้วว่าตอนนี้นะตั้งแต่เปิด Minor Change มาเนี่ย ตัว Sport Luxe เนี่ยคนให้ความสนใจเยอะมากที่สุดเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ปลายปีนะครับสามเดือนสุดท้าย Mazda เขาอัดแคมเปญในทุกรุ่นเลยนะ ก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่ได้แตกต่างกันออกไปนะครับ บางรุ่นเนี่ย อย่างคันนี้จะได้ฟรี Service Maintenance ห้า ปีนะครับ ฟรีประกันชั้น หนึ่ง บางรุ่นเนี่ยได้เรื่องของการขยาย warranty จาก สาม ปี เพิ่มเป็น ห้า ปีด้วยนะ ลองไปดูแล้วกันนะ บางทีเนี่ยฟรี Service Maintenance อย่างเดียวก็คุ้มแล้ว คุณไปเข้าที่โชว์รูมที่มีค่าแรงที่แพงได้ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มเลยเนี่ยก็ ถือว่าคุ้มแล้วนะสำหรับสิ่งที่ได้นะครับ เหมือนได้ส่วนลดไปประมาณ ห้าหกหมื่นอยู่นะสำหรับ Mazda CX-3 กับประกันภัยชั้น หนึ่ง กับ ตัว Free Service Maintenance นะครับ ไปลองสัมผัสตัวเป็นๆกันดูนะครับ ใครที่กำลังมองหารถใน segment นี้ว่าแบบไหนที่เหมาะกับคุณ สำหรับใครที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ หรืออยากเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่างนะครับ วันนี้ Ken ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ